รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการแสงธรรมส่องทาง จะพาทุกท่านเยี่ยมชมวัดปากน้ำโจ้โล จังหวัดฉะเชิงเทรา วัดปากน้ำโจ้โล ตั้งอยู่ที่อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อเสด็จนำทัพผ่านเพื่อไปตีเมืองจันทบุรี ในคราวชนะทหารพม่า ที่ตั้งค่ายอยู่ริมน้ำ จึงทรงสร้างพระสถูปเจดีย์ไว้เป็นอนุสรณ์ ในอดีตนะคะว่ากันว่าชื่อโจโล มาจากการที่พระเจ้าตากสินมหาราช ทรงวางแผนยุทธการการสงครามเข้าตีทหารพม่า โดยการที่ทรงโล้เรือมาตามน้ำ ให้ทหารพม่าเห็นว่าทรงมาเพียงลำพัง แล้วให้ทหารซุ่มโจมตี จนได้ชัยชนะ จนเพี้ยนมาเป็นโจโล และอีกประวัติหนึ่งนะคะ คือลำน้ำนี้มีปลากระพงขาวชุกชุม และชาวจีนเรียกว่าโจโล จุดเด่นของวัดนี้นะคะ ก็คือพระอุโบสถสีทองอร่ามค่ะ พระอาจารย์เอกลักษณ์ปัญญาคโม เป็นผู้บูรณะ โดยพระอุโบสถหลังนี้เป็นการบูรณะจากหลังที่สอง โดยการคงพื้นฐานเดิมไว้ เปลี่ยนแค่ลวดลาย ทาสีใหม่และปรับภูมิทัศน์รอบพระอุโบสถค่ะ เริ่มจากโคนเสาสีทอง เป็นงานปูนปั้นแม่พิมพ์รูปยักษ์ เสาแต่ละต้นจะมียักษ์ยืนอยู่หนึ่งตน ยกเว้นเสาต้นมุมจะมียักษ์สองตน และแม้ว่าจะเป็นการใช้แม่พิมพ์นะคะ แต่ลวดลายที่ได้ก็ค่อนข้างละเอียดมากค่ะ ใบเสมาอยู่บนซุ้มสีทองทั้ง8ใบ แต่ละซุ้มนะคะมีความสวยงาม บันไดทางขึ้นพระอุโบสถมีโคชปักษาทั้งสองด้าน ร่างกายพื้นฐานเป็นนกค่ะ ส่วนหัวเป็นช้าง ท่อนล่างเป็นหงส์ ส่วนลำตัวและแขนคล้ายครุฑ ระเบียงพระอุโบสถทำด้วยปูน โดยใช้แม่พิมพ์หนุมานแบกแท่น เรียงรายตามช่องช่องละ4ตัวค่ะ ด้านในพระอุโบสถ มีการนำลวดลายปูนปั้นจำหลักมาตกแต่งภายในพระอุโบสถ ซึ่งใช้สีทองเหมือนกับด้านนอก แทนการใช้ภาพจิตรกรรมฝาผนัง นับว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของวัดแห่งนี้ค่ะ พระประธานในพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ฐานพระประธานสร้างเป็นห้อง มีประตูทะลุหน้าหลัง เชื่อกันว่าหากได้มารอดฐานพระประธานแล้วจะเป็นสิริมงคลกับชีวิตค่ะ ด้านหลังของพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางห้ามสมุทร ประดิษฐานอยู่ตรงกลางระหว่างช่องประตูสองช่อง ลวดลายของฐานองค์พระมีรายละเอียดที่สวยงาม ชั้นล่างเป็นเทพพนม9องค์ ชั้นกลางเป็นเทพพนม3องค์ บนพญานาค3เศียรหันหลังเข้าหากัน วัดปากน้ำโจ้โลนี้นะคะนับว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจในจังหวัดฉะเชิงเทรา หากคุณผู้ชมผ่านไปแถวนี้ ก็อย่าลืมแวะเข้าไปเยี่ยมชมกันค่ะ
เจริญสุข ประชาชนทั้งหลาย ที่มาวันนี้ที่ว่าจะ ถามข้อมูลเกี่ยวกับ ที่ตั้งวัด ว่าความเป็นมายังไง มีญาติโยม มา ถวายเป็นที่ตั้งวัดตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2336ตามที่รู้มานะ เพราะว่าก่อนจากนั้น อาจจะมา ไม่แน่ใจ2336ก็มีคนมาถวายเป็นที่ตั้งวัด ประมาณที่หน้าที่ตรงนี้ก็ประมาณสัก13 ไร่ กับ20 ตารางวาเนี่ยตรงนี้เป็นที่ผ่านสมัยก่อน ญาติโยมมันผู้ถวายผ่านมาสมัยก่อนก็คือพระเจ้าตากสินเนี่ย เป็นผู้นำทัพมาทาง เรือ ทางเรือก่อน แล้วก็ขึ้นมาทาง เดินหรือทางเท้าเนี่ยมาก่อน เรามาลบตั้งรบที่นี่ ตั้งรบที่วัดปากน้ำเนี่ยเขตนี้เขตเอาเขตเนี้ย เขตวัดปากน้ำเนี่ย มันเป็นที่ตั้งของพม่ากับ ไทยวะเนี่ยมาตั้งรบพุทธนี้ นี่ว่าการรบเนี่ย สมัยนั้นก็ไม่มีอะไรมาก มันมีแต่พวกอาวุธแบบโบราณ มันมีปืนผาหน้าไม้เหมือนเดี๋ยวนี้สมัยนี้ทุกเจริญ ไม่ใช่ ไม่ได้มี ก็แค่ที่แค่ หอกดาบแหลนเหลาพวกนี้ใช้รบกันสมัยก่อน แล้วทั้งมานี่ก็เรือพอนั่นรบชนะแล้ว ชนะกับพม่าแล้วก็ ท่านก็เดินเลยไปทางตะวันจันทร์ เดินทางเลยไปอีก แต่ก่อนจะไปก็ผ่านวัดแจ้งวัดโพเนี่ย เป็นที่พำนักเป็นแต่ละที่ พื้นที่ตรงนี้ก็ ใช้เด็กเรียนเป็นที่ย่ำอะไรเอาดินเอา แกลบอะไรจะได้มาใส่ไว้ที่แรกนะ คือเรื่องนี้พูดถึงเรื่องโบสถ์ ก็นั่นไปแล้วก็ พอเสร็จแล้วก็มันมีการฝังนิมิตพอทำเรียบร้อยแล้วมีการฝังนิมิต ฝังนิมิตก็ปี 2495 95 96เขาฝัง ระยะเดือนติดต่อกัน เพราะว่าการทำตรงนี้ก็มี สมัยนั้นก็จะมีพระครูชุนเรียกกันว่าพระครูชุนก็พุทธิสารคุณ คนนั้นก็คน ทำมาที่จะมันมาองค์ที่สี่หรือที่ห้าแล้วอย่างนี้ วัดโจ้โลนี่ก็เป็นที่ไปที่มาตามที่เขาเล่าให้ฟังนะ คือสถานที่นี้เป็นแอร์แม่น้ำสามแพร่ง สามแพร่งตรงนี้ก็ มีปลา เรียกปลากระพงขาวอ่ะแต่คนจีนเขาเรียก โจโลเขาเรียกว่าโจโลโจโลเนี่ยมันแยกมาจาก ภาษาจีนภาษาจีนตรงนี้ฉันไม่แน่ใจว่าเป็นจีนใด
ก็ขอเจริญพรกับญาติโยมที่ ติดตามรายการก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ในสิ่งที่พึงปรารถนา สำหรับธรรมะบรรยายในวันนี้ ก็เป็นธรรมะเบื้องต้นเป็นกำลังชีวิตเป็นพื้นฐานของชีวิต เนื่องจากในขณะนี้ ก็มีวิกฤตการณ์หลายอย่าง เช่นโรคโควิดซึ่งกำลังระบาด ซึ่งโรคโควิดนี้ก็สร้างความเสียหายในวงกว้าง ทางด้านเกษตรกรรมก็ดีอุตสาหกรรมก็ดี บางโรงงาน ก็ต้องหยุด โรงงานหรือย้ายฐานการผลิต เนื่องจากว่าเป็นเขตควบคุมการระบาดของโรค ส่วนในด้านของประชาชนเมื่อทางสถาบันหรือหน่วยงานมีการเข้มงวดมีการหยุดการทำงาน ก็เกิดความไม่สบายใจ ความไม่สบายใจก็ เนื่องจากว่าเงินเดือนซึ่งเคยรับประจำมันเริ่มหายไปบ้าง หรือบางครั้งเขาก็จ้างออกบ้าง ก็สร้างความไม่สบายใจ แล้วก็ประกอบกับว่าต้องอยู่กับบ้านนาน สิ่งที่ กิจวัตรประจำวันเช่นการไปทำงาน แล้วก็กลับบ้านดูแลครอบครัวมันก็ต้องมาอยู่บ้านตลอด พูดถึงในด้านของเด็กๆของโรงเรียน ก็มีการหยุดการสอนทำให้ เกิดความล่าช้าในวงการศึกษา ซึ่ง มีทั้งข้อดีข้อเสียในเรื่องที่เกิดขึ้น ข้อเสียก็คือทำให้เกิดความไม่สบายใจ แต่ในทางศาสนาพุทธเจ้าสอนว่าให้รู้จักทุกข์ก่อนแล้วค่อยละทุกข์ ฉะนั้นเมื่อความทุกข์เกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องใช้สติ บางคนก็ไปหาหมอดูบ้าง บางคนก็ ไปเที่ยวตามวัดตามวาบ้างมีการให้ทานมีการภาวนาเป็นต้น อย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน ฉะนั้นเรื่องการจะทำให้เราหายเครียดหายจากความทุกข์ทำยังไง ก็มันเกิดที่ใจของเรา เราก็แก้ที่ใจของเรา ถ้าใจเป็นทุกข์จะนั่งที่บ้านหรือจะออกเดินทางไปที่ไหนความทุกข์มันก็ติดตัวไปทุกแห่ง ทุกแห่งทุกที่ ฉะนั้นก็ต้อง เติมความสงบให้กับจิตใจ ในการฝึกการภาวนาบ้าง ถ้า ในตัวของอาตมาเองก็จะแนะนำให้สวดมนต์ พาหุงมหากา แล้วก็สวดอิติโสพุทธคุณเท่าอายุ ซึ่งตามแนวทางของหลวงพ่อจรัญ ซึ่งท่านก็เป็น พระวิปัสสนาจารย์ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ ก็ได้ผลดีก็แนะนำให้ญาติโยมไปสวดกัน เมื่อสวดแล้วก็จะทำให้มีสติมากขึ้นแล้วเอาสติตัวนี้ไปแก้ไขปัญหาชีวิต เพราะว่าบอกดีๆมักไม่ค่อยเชื่อแต่ว่าใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส เมื่อสวดไปแล้วเนี่ยจิตใจก็แช่มชื่นมากขึ้นมีสติมากขึ้น ก็มารู้หลักว่าเราจะแก้ไขทางไหน เพราะตัวสติ มันก็จะบอกเป็นช่องทางไป และการให้ทานก็ดี การให้ทานนี้ ก็เป็นการแบ่งปัน จากสิ่งที่เรามี อย่างเช่นเรามีเงิน100เราก็แบ่งให้คนอื่น1 บาท และการให้ทานเนี่ยหรือการแบ่งปันเนี่ยก็ต้องดูช่องทางด้วย ว่าเขาต้องการอะไร เขาขาดสิ่งใด ตามแต่บุคคลบุคคลแบบนี้เวลานี้ สถานการณ์แบบนี้เขาต้องการอะไรให้ถูกใจกับ3อย่างที่บอกข้างต้นก็จะเป็นทานที่มีประโยชน์ ถ้าบางอย่างนี่ ให้ไม่ถูกบุคคล ไม่ถูกสถานที่ ไม่ถูกเวลา ผลทานหรือสิ่งที่เรามี ก็ไม่เกิดประโยชน์เต็มที่อย่างเช่นบางบ้านเขาทำเป็นโรงสีใหญ่ มีโรงสีมีข้าวในโกดังเยอะ เป็นหมื่นเป็นแสนล้านกระสอบเราอยากจะแบ่งปันให้เขา อยากจะเอาเงินเอาข้าวสารไปให้เขาสัก5 กระสอบ พอไปถึงที่หน้าโรงสีบอกเท่าแก่เท่าแก่ฉันอยากจะเอา ข้าวสาร5 กิโลเนี่ย มาทำบุญน่ะอยากบริจาคให้เท่าแก่ เท่าแก่ก็คงจะมองหน้านะ แล้วก็คงจะรับเสียไม่ได้ก็ตั้งไว้ ปล่อยให้นกให้หนูมันกิน ข้าวสารเรา5 กิโลนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์กับเท่าแก่โรงสีที่เขามีข้าวเยอะอยู่แล้ว แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราไปให้ คนที่เขาขาดแคลนพวกหาเช้ากินค่ำ แม้แต่ว่า เงินค่าหรือว่าทำ ข้าวสารกรอกหม้อยังไม่มี ทีนี้เราไปให้เขาเนี่ยสัก5 กิโล เขาก็จะดีใจมากเพราะว่าเขาขาดแคลนอย่างแล้วเขาต้องซื้อข้าวทุกวัน ซื้อข้าววันละครึ่งกิโล เขาก็ถือว่าเป็นโชคใหญ่ของเขาที่ว่ามีคนเอาข้าวมาให้เขาก็เกิดความยินดี งั้นความดีใจก็จะมากกว่าเถ้าแก่คนแรก ฉะนั้นเราก็เลือกดูของบุคคล ถูกเวลาถูกสถานที่อย่างนี้ก็จะดีมาก เมื่อให้ทานแล้วทานเนี่ยก็จะกำจัดไม่ให้คิดทำชั่วเพราะการแบ่งปัน จากสิ่งที่เรามีก็เป็นความเมตตาไปยังกับเพื่อนมนุษย์ก็ดีกับสัตว์ก็ดี ซึ่งทานนี้ก็ มีหลายแบบด้วยกัน ก็เช่นอามิสทานการให้สิ่งของ ธรรมทานการให้ธรรมะสุดท้ายที่เยี่ยมยอดที่สุดคืออภัยทาน ก็หมายถึงว่าเรื่องทุกข์ใจทั้งหมดเราก็สละออกซะ ปลงซะให้ตก แล้วก็ไม่ต้องกลับมาคิด ส่วนอามิสทานการให้ในสิ่งของ ผู้ที่ให้สิ่งของกับผู้อื่นและมีความหวังว่าเมื่อตัวเองตายแล้วจะได้รับผลทานที่ตนได้ทำบุญแล้วย่อมไปเกิดสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา ซึ่งมีระบุไว้ในทางพระพุทธศาสนา หรือตามป้ายประกาศบ้างที่เขียนว่า สังสารวัฏ32 ภูมิอันนี้ก็เป็นความรู้ในทางพระพุทธศาสนาถ้าให้แล้ว ไม่หวังว่าจะได้ผลทานนั้นแต่เป็นการสะสม ทำตามประเพณีตามที่ปู่ย่าเคยทำมาย่อมไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นการให้ทานมันก็เป็นการเบื้องต้น ของการทำความดี เมื่อเรามีทานดีแล้ว มีการเสียสละดีแล้ว มีความหมั่นเพียรดีแล้วก็ความมีศีลหรือความมีสติ ในการทำงานในการใช้ชีวิตความมีสตินี้ ก็คือศีลห้านี่เอง เริ่มจากหนึ่ง ก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ สาม ไม่ประพฤติผิดในกามคุณ หรือหลงไหลใช่ชอนในสิ่งที่ชอบ คำว่ากามคุณนี่ก็ไม่ใช่เรื่องแค่ แฟนหรือครอบครัวมันรวมถึงเรื่องอาหารก็ดีเครื่องนุ่งห่มก็ดีที่หลับที่นอนก็ดีทุกอย่างที่มันทำให้เราเกิดความสุขทำด้วยความพอดีพอดีอย่าไปหลงติดต้องไปกินอาหารร้านนี้ถึงจะดีมากบางคนก็นั่งรถ หลายชั่วโมง ร้านไหนก็กินได้เราคิดอย่างนี้ก็ทำให้มีความรู้ว่ามีสติ เพราะบางครั้งเราต้องดูในการงานของเราด้วยว่าเราไปแล้วเนี่ยมันเสีย งานเสียการอย่างไรบ้างเสียประโยชน์อะไรบ้างได้ประโยชน์อะไรบ้าง ซึ่งจะทำให้ชีวิตนั้นอยู่ด้วยความไม่ประมาท ส่วนข้อ4ไม่พูดปดพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดเท็จ อย่างนี้ก็ต้องค่อยๆฝึกไปเพราะว่าไม่ใช่ของง่าย ส่วนข้อสุดท้ายของศีลห้าคือสุราเมรยะก็หมายถึงว่าการเสพซึ่งสุราก็ดีเมรัยก็ดีหรือว่าเครื่องดื่มที่ผสมแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มหรือสารบางอย่างที่ทำให้จิตใจเสื่อมถอยจิตใจเกิดความมัวเมาไม่มีสติในการยับยั้งชั่งใจสิ่งนี้ก็ควรจะหลีกควรจะห่างควรจะละควรจะงด เมื่อเราประพฤติปฏิบัติในองค์ห้าก็คือศีล ก็จะทำให้เป็นผู้มีสติถึงพร้อม แล้วก็ชีวิตในแต่ละวันแต่ละวันไปก็จะดี ฉะนั้นเมื่อบางคน ประสบกับ โรคระบาดโรคโควิด -19 ก็ดี ก็เอาหลักธรรมเหล่านี้เนี่ย การให้ทาน ในเบื้องต้นเราอยู่บ้านก็ทำได้ อย่างเช่นเราก็ถ้าใครมีพ่อแม่ก็ดูแลพ่อแม่ให้ดีในฐานะว่าโรงเรียนเขาก็หยุดแล้วโรงงานก็หยุดแล้วสถาบันครอบครัวก็เกิดขึ้นเราก็ทำครอบครัวของเรา ทำบ้านของเราให้เป็นวัด โดยการเช้ามาก็ ทำความสะอาดบ้านช่วยกันแล้วก็มีอาหารก็ช่วยกันทำอย่างนี้เป็นต้นเสร็จแล้วก็กราบพ่อแม่3 ที เสร็จแล้วก็นำภัตตาหารอาหารมาถวายพ่อแม่บ้าง อย่ารอให้พ่อแม่หมดลมหายใจ อย่ารอเมื่อไม่มีโอกาสฉะนั้นทำความดีเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็มีการสวดมนต์บ้างทำกิจกรรมแล้วก็อยู่ด้วยกันด้วยมีความสุขแต่ที่สำคัญผู้ใหญ่ต้องนำก่อนจะให้เด็กนำคงไม่ได้ เพราะผู้ใหญ่หรือพ่อแม่ ก็เป็นบุคคลที่เจริญวัยมากกว่ามีสติปัญญามากกว่ามีความรอบคอบมากกว่าแล้วก็ต้องเป็นตัวอย่างให้กับลูกด้วย ฉะนั้นต้องเริ่มที่คนโตก่อน เมื่อคนโตเริ่มแล้ว ก็แผ่ขยายไปก็ทำบ้าน ให้เป็นวัดมีการสวดมนต์เช้าบ้างสวดมนต์เย็นบ้าง มีการเติมความสงบให้กับจิตใจโดยการนั่ง สมาธิบ้าง ก็จะเปิด YouTube ก็ได้มีหลายวัด มีหลายสำนักวิปัสสนาที่เขาสอนแล้วก็มีการเผยแพร่ในทาง YouTube หรือทาง Facebook ก็มี แล้วก็ใช้เวลาสัก ครึ่งชั่วโมง แล้วก็ทำงานบ้านไปรับผิดชอบหน้าที่การงานไปอย่างนี้แล้วนั่งคุยกันบ้างความสนิทสนมความกลมเกลียว ในครอบครัวมันก็เกิดเมื่อคุ้นเคยกันมีความเชื่อใจกัน มีความรัก ก็จะยึดเหนี่ยวจิตใจให้เป็นทิศทางที่ดี การทำทานถ้าเรายังไม่ไปวัดเราก็หากระปุกออมสิน ตั้งไว้ที่หัวนอน แล้วก็หยอดบ้าง วันละบาท2 บาทวันละบาท2 บาททำทุกวันก็เหมือนมีการเสียสละมีการแบ่งปันจากสิ่งที่เรามีให้กับหน่วยงานต่างๆจะเป็นเรื่องของวิหารทานสิ่งก่อสร้าง เช่นสร้างโรงพยาบาลสร้างวิหารสร้างโบสถ์สร้างศาลา สร้างสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ แก่บุคคลทั้งหลาย เมื่อเราทำไปแล้วบุญเหล่านั้น ก็เหมือนธนาคารบุญ เมื่อมีผู้มาปฏิบัติธรรมมีผู้มาใช้ศาลา มีนาคเข้ามาบวชใน พระอุโบสถ หรือมีการทำสังฆกรรมในหมู่สงฆ์ อานิสงส์ย่อมถึงแก่ผู้ที่ร่วมสร้างร่วมบริจาคร่วมซ่อมแซม ฉะนั้นบุญคือการแบ่งปันจากสิ่งที่เรามีหรือบุญคือความสุขที่เกิดจากการชำระใจ ก็ค่อยๆทำวันละนิดวันละนิดให้จิตมันคุ้นเคย เมื่อคุ้นเคยแล้วมันจะกลายเป็นนิสัยเมื่อเป็นนิสัยแล้วมันจะละไม่ได้ ฉะนั้น ความคิดจะกลายเป็นการกระทำการกระทำก็จะกลายเป็นนิสัยฉะนั้นฝึกไว้ทุกๆวันฝึกไว้ ทุกๆนาทีและทุกวันไป ฉะนั้น สำหรับธรรมบรรยาย โดยอาตมภาพพระกิติศักดิ์กิติสุกิโตวัดปากน้ำโจ้โล้ ก็ขอสะกิดเตือนใจกับญาติโยมว่าเวลา สายน้ำไม่คอยท่าเวลาไม่คอยใครขอให้รีบตักตวง เอาบุญกุศลมาใส่ในตัวเองบุญกุศลไม่ต้องเสียเงินเสียทองบุญกุศลเกิดจากการชำระใจ เกิดจากการเรียนรู้ความทุกข์เอามาปลงซะให้ตกว่ามันเกิดจากอะไร และเราจะแก้ตรงไหนโดยการเติมความสงบให้กับจิตใจ อย่างเช่นหายใจช้าๆลึกๆอย่างมีสติหายใจออกช้าๆลึกๆอย่างมีสติอย่างมีสติจะเป็นพุทโธก็ได้จะเป็นยุบหนอก็ได้พองหนอก็ได้จะเป็น1 2 3 4ก็ได้ ทำอะไรก็ทำด้วยความช้าๆความมีสติฝึกให้เราคุ้นเคยอย่างนี้เมื่อมีสติอยู่กับจิตจิตอยู่กับสติมันจะเกิดปัญญาและแก้ไขปัญหาได้ เพราะธรรมะ ไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวของเรา สุดท้ายนี้ก็ขอให้ญาติโยมผู้ร่วมรับฟังธรรมะบรรยาย ก็ขอให้เจริญด้วยอายุก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรงวรรณะ มีผิวพรรณผ่องใส สุขะมีความสุข คิดสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งเหล่านั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการเทอญขอเจริญพร
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ขอเสนอคำว่า ปัญญายัตถังวิปัสสติ ย่อมรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์ด้วยปัญญา